ความเข้าใจพลาดข้อที่สอง ความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าการได้ฌานสี่เป็นบาทฐานเพียงพอที่จะให้บรรลุวิชชาทั้งสามหรือรวมไปถึงอภิญญาทั้งหก กรณีนี้พึงทราบว่า สมาธิในจตุตฌาน คือฌานที่สี่ เป็นสมาธิระดับสูงสุด แม้แต่สมาธิในฌานสมาบัติที่สูงขึ้นไป คือในอรูปฌานทั้งหลาย ก็จัดเป็นสมาธิในระดับจตุตฌานทั้งสิ้น เพราะอรูปฌานทั้งหลายก็มีองค์ฌานเพียงสองอย่างเหมือนกับจตุตฌาน คือมีอุเบกขาและเอกคตา และถือได้ว่า จตุตฌานเป็นฌานที่ใช้ประโยชน์ได้สากล เช่นจะใช้เป็นบาทแห่งวิปัสสนาก็ได้ เป็นบาทแห่งอภิญญาก็ได้ เป็นบาทแห่งนิโรธสมาบัติก็ได้ ดังนี้เป็นต้น อย่างไรก็ดี แม้สมาธิในอรูปฌานจะเป็นสมาธิระดับจตุตฌานก็จริง แต่ข้อพิเศษก็มีอยู่ คือสมาธิในอรูปฌานประณีตลึกซึ้ง ห่างไกลจากปัจจนีกธรรม คือสิ่งรบกวน มากกว่าสมาธิในจตุตฌานสามัญ และแม้อรูปฌานด้วยกัน ก็ประณีตกว่ากันยิ่งขึ้นไปตามลำดับขั้น ด้วยเหตุนี้ จะเห็นได้ว่า ผู้ที่ได้จตุตฌานแล้วบรรลุอรหัตผล ท่านยังไม่เรียกว่าเป็นอุปโตภาควิมุตติ ยังเป็นแต่เพียงปัญญาวิมุตติ ต่อเมื่อได้อรูปฌานสักขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว จึงจะเป็นอุปโตภาควิมุตติ โดยนัยนี้ คำของอรรถกถาที่ว่า ใช้จตุตฌานเป็นบาทนั้น จึงยังมีข้อแม้ คือในบางกรณี อาจใช้สมาธิระดับจตุตฌานสามัญก็ได้ แต่ในบางกรณีต้องใช้สมาธิระดับจตุตฌานที่ประณีตขึ้นถึงขั้นอรูปฌานที่เหนือขึ้นไป ดังได้แสดงหลักฐานให้เห็นแล้วว่า พระปัญญาวิมุตติตามความหมายที่เคร่งครัดหรือโดยนิปริยาย เป็นผู้ได้แต่อาสวัคยญาณอย่างเดียว ไม่ได้วิชาหรืออภิญญาอื่นๆและไม่ได้แม้แต่อรูปสมาบัติ ดังนั้น การได้วิชาครบสามหรืออภิญญาครบหกจึงเป็นวิสัยของพระอุปโตภาควิมุตติซึ่งได้ฌานสมาบัติถึงขั้นอรูปแล้ว แต่ก็พึงระลึกไว้ด้วยว่า พระอุปโตภาควิมุตติที่ไม่ได้วิชาครบสามไม่ได้อภิญญาครบหกคือไม่ได้โลกิยวิชาไม่ได้โลกิยอภิญญาก็มี อาศัยเค้าความจากบาลีเช่นนี้เป็นฐาน อรรถกถาได้อธิบายวิธีการเจริญอภิญญาอย่างพิสดาร ซึ่งพอสรุปได้ความว่า เบื้องแรกเมื่อเจริญสมถะจนได้ฌานสี่แล้ว ให้เจริญต่อไปอีกจนได้สมาบัติครบแปด แต่จำกัดว่า ต้องเป็นสมาบัติที่ได้ในกสิณแปด คือยกเว้นอาโลกกสิณและอากาสกสิณนั่นก็คือยกเว้นกสิณคือแสงสว่างกับกสิณคือช่องว่าง ในปรมัตถมัญชุสาแสดงเหตุผลว่า ไม่ใช้อากาสกสิณหรือกสิณคือช่องว่าง เพราะทำอารูปสมาบัติไม่ได้ ส่วนอาโลกกสิณคือกสิณคือแสงสว่างนั้น ความจริงเหมาะแก่การเจริญทิพยจักษุ แต่ในที่นี้ท่านว่ารวมเข้าในโอทาตกสิณ หรือกสิณคือสีขาวแล้ว จึงไม่ต้องแยกต่างหาก เมื่อเจริญสมถะจนได้สมาบัติที่ได้ในกสิณแปดดังกล่าว ครั้นแล้ว ฝึกสมาบัติทั้งแปดนั้นให้คล่องแคล่วโดยทำนองต่างๆเป็นการเตรียมจิตให้พร้อม พอถึงเวลาใช้งานจริง คือจะทำอภิญญาให้เกิดขึ้นก็ดี จะใช้อภิญญาแต่ละครั้งก็ดี ก็เข้าฌานเพียงแค่จตุตฌาน และน้อมเอาจิตนั้นไปใช้เพื่ออภิญญาตามความต้องการ ย้ำข้อสรุปว่า ในการฝึกเตรียมจิตไว้ ต้องใช้สมาบัติแปด แต่ในเวลาทำอภิญญาก็เข้าฌานเพียงจตุตฌานเท่านั้น ทั้งนี้เพราะว่าเมื่อเข้าสมาธิถึงจตุตฌานแล้ว จิตซึ่งเคยอบรมมาดีแล้วด้วยสมาบัติแปด พอมีสมาธิถึงระดับจตุตฌานก็มีความประณีตเป็นพิเศษ ยิ่งกว่าจิตของผู้ได้ลำพังแต่จตุตฌานล้วนๆ เมื่อตัดตอนเอาตรงนี้ ท่านจึงกล่าวว่า ใช้จตุตฌานเป็นบาทของอภิญญา ตรงกับที่ท่านพูดไว้อีกสำนวนหนึ่งว่า จิตที่พร้อมด้วยองค์แปดโดยการอบรมด้วยสมาธิระดับจตุตฌานถึงขั้นอรูปสมาบัติ องค์แปดนั้นคือ จิตเป็นสมาธิ บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีฝ้ามัว ปราศจากอุปกิเลส เป็นของนุ่มนวลควรแก่งาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว จิตที่พร้อมด้วยองค์แปดอย่างนี้ เป็นของเหมาะแก่การน้อมเอาไปใช้ จึงเป็นบาท คือเป็นปทัฏฐานแห่งการประจักษ์แจ้งด้วยการรู้จำเพาะ ซึ่งอภิญญาสัจจิการณียธรรมทั้งหลาย อย่างไรก็ดี มีข้อยกเว้นว่า สำหรับท่านผู้มีบุพโยคะ คือมีความเพียรที่ทำมาแต่ปางก่อนเป็นพื้นอุปนิสัย หรือมีความเพียรเป็นทุนเดิมแรงกล้าแล้ว เช่นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอัครสาวกเป็นต้น ท่านเหล่านี้ไม่ต้องฝึกฝนครบกระบวนวิธีตามลำดับก็ได้ และสร้างความชำนาญเพียงในจตุตฌานล้วนๆก็เพียงพอที่จะทำอภิญญาให้เกิดได้ ไม่จำเป็นต้องสร้างความชำนาญในอรูปสมาบัติ ในกรณีของพระพุทธเจ้า แม้ไม่อ้างบุพโยคะหรือบุพเหตุอย่างอรรถกถาว่า ก็เห็นได้ชัดว่าสำนวนแบบสองอย่างที่ยกมาอ้างข้างต้น สอดคล้องกันและกลมกลืนกับหลักที่ได้แสดงมานี้ กล่าวคือ สำนวนแบบที่หนึ่งแสดงว่า ในคืนวันตรัสรู้ คือในตอนใช้การ พระพุทธเจ้าทรงเข้าฌานถึงจตุตฌานแล้ว ทรงน้อมจิตมุ่งไปใช้เพื่อให้เกิดวิชาสามทีละอย่าง แต่ในเวลาก่อนหน้านั้น พระองค์ได้ทรงอบรมพระทัยของพระองค์เป็นพื้นฐานไว้ด้วยสมถะอย่างดีแล้ว คือทรงได้สมาบัติครบแปดตั้งแต่ทรงอยู่ในสำนักของอาลารดาบสกาลามโคตและอุทกดาบสรามบุตร และตามสำนวนแบบที่สองก็แสดงว่า พระองค์ได้ทรงฝึกปรือความชำนาญในสมาบัติทั้งหลายมาโดยตลอดตามลำดับ